สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อ่ะ นั่งจบเจียก่อนค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ก็คือเพื่อนๆ มีแต่ความสุขความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ผู้เลอเป็นไข้ก็เซาไวๆ เด้อค่ะเด้อ ผู้เลอยังบ่ได้งานก็มีงานทำค่ะ มา คำผู้เลอมีเวลาก็ นี่ค่ะ หม้อกาแฟ ถ้วยกาแฟก็ถ้วยเก่า มา รินกาแฟกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ตามสไตล์เอื้อยนะจ๊ะเด้อ กินกาแฟค่ะ ดื่มกาแฟหรือกินกาแฟเนาะ กาแฟดำกับเตอกับไข่ต้มนี่ค่ะ ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ กาแฟหอมๆ มีแฮงขนาดเด้อค่ะ นั่งไกลอันจอมือถือว่าบ่ได้ยินเสียงเด้อค่ะ เพราะเอื้อยใช้ไมค์นำจอมือถือเนาะค่ะเนาะ เอื้อยบ่ได้ใช้ไมค์อันต่างหากซินี่ค่ะ นั่งอันห่างหลายเพราะว่า เอ้า เสียงคือเหี่ย เพราะว่า เจ้าจ่มเตอค่อยฟัง เพราะว่า <laughs> โทษหลายๆ เอื้อยก็เว้าเล่นเด้อค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นความจริงเด้อค่ะ ที่เอื้อยตุ๊กตาเว้านี่ การคอมเมนต์การเตอเนี่ยค่ะ มันก็บ่แม่นว่าเอื้อยตามลงเว้าสุ่มสี่สุ่มห้า บ่แม่นค่ะ เกิดขึ้นได้ค่ะ เสียงไม่มีเลย แบบว่า <laughs> ไม่รู้พูดอะไร แบบว่า มีหมดค่ะ อันเตอก็ได้ <laughs> คิดแล้วอยากหัวเอื้อยหั่น คิดอยากหัวอันเนาะค่ะเนาะ คนเข้ามาทักก็น่ารักค่ะ เพิ่นก็ได้น่ารัก คอมเมนต์บอกอย่างดี อ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เอ็ดคลิปก็ม่วนๆ ม่วนๆ ม่วนๆ โฮแซวกันว่างั้นน่ะ ไปตามสไตล์ของแต่ละบ้านแต่ละคนค่ะ ตามแต่ความอันจุดประสงค์ของแต่ละบ้านว่างั้นเถอะเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดในเอ็ดตะเลยก็คือมันสำเร็จเนาะค่ะเด้อ ประสบความสำเร็จหมดทุกอย่างเลยค่ะ มาเอิ้นน่ะปอกไข่ก่อนนี่ นี่ เสียงอันปอกไข่เด้อค่ะนี่ อ่ะ กินกาแฟกันก่อน ก็หาเรื่องมาเม้าท์มอยก็แม่นเนาะค่ะเนาะ เรื่องเติมมันนะแวบเข้ามานำอันหัวสมองเอื้อยตุ๊กตาเนี่ย โม้ภาษาญ้อฟังเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย เบิ่งฝนอันตกรินพำๆ อยู่หมดมื้อซื่อๆ มื้อนี้ก็นะ อันข้างนอกนี่อัน เอ้ยบ่ได้จ่มเด้อค่ะเนาะแต่ว่าเล่าสู่กันฟังค่ะบ่ได้จ่มค่ะ เพราะว่าบ่ชอบจ่ม บ่มักเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเล่าอันใส่ให้ฟังว่างั้นเถอะไปข้างนอกฝนตกหลิน อากาศเป็นสีเทาๆค่ะ อากาศโรแมนติก อากาศน่านอนนะคะเฮอหน้าบ่ตื่นว่างั้นเถอะไปนอนมืดมื้อนอนขี้เศร้าสินะคะแต่ว่านกหลายค่ะ บ่มีแดดตอนนี้ บ่มีแดดแต่ว่าถ้าช่วงเดือนมีแดดก็อากาศเปลี่ยนนะคะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ไอ้ภายในอันวินาทีนั้นเลย มันก็เลยเป็นอัน เอ้ยตุ๊กตาเพิ่นมักเด้อค่ะ ชอบเพราะเอ้ยอยู่มาเหิงเนาะค่ะอันนี้ก็คือเฮือนเอ้ยบ้านเอ้ยว่างั้นเถอะปะ บ้านเกิดก็อยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ้านมาอยู่ตามสามีมาอยู่ต่างประเทศนี้ ตามสามีมาอยู่ยุโรปนี่มันก็เป็นอีกบ้านหนึ่งค่ะบ้านที่ว่า happy เนาะค่ะเนาะ happy คนละอย่างเพราะเรามาใช้ชีวิตคู่แม่นบ่ค่ะอยู่เมืองไทยเราเป็นอัน เด็กน้อยอัน innocent เนาะค่ะเนาะพ่อแม่เลี้ยงดูแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดีเนาะค่ะเนาะไปโรงเรียน ไปเรียนหนังสือก็ม่วนเนาะค่ะเนาะเป็นเด็กน้อยอัน อบอุ่นว่างั้นเถอะไปอันม่วนมีแต่หัวเราะอะนะคะ <laughs> หัวเราะอันตอนเป็นสาวอ้อๆนะคะเนาะอันเตอก็หัวไปหมดค่ะ <laughs> มานั่งนึกอีกทีก็ขำดีเนาะค่ะเนาะบัดนี้มาเป็นวัยคุณโสแล้วก็ วิถีชีวิตมันก็เปลี่ยนแม่นบ่ค่ะ มาแต่งงานเนาะค่ะเนาะมีครอบครัว ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามมันกาลเวลาแล้วค่ะ อัน ตัวผู้เจ้าก็เฒ่าลงเนาะค่ะเนาะ เฒ่าลงค่ะบ่ได้แม่นว่าวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยอ้อๆเด้อค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอิ้นอัน ยายป้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นคนเพิ่นเอิ้นเพิ่นทักมาก็คุณแม่เพิ่นเอิ้นเพิ่นทักมา มันก็เป็นตามวัยเนาะค่ะตามวัยที่ว่ามัน ผ่านเข้ามานำวิถีชีวิตของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยตุ๊กตาก็ดีใจด้วยค่ะที่เอ้ยเว้านี่เพราะว่าดีใจที่ได้ผ่านมาแล้วก็ได้มีอันคำเว้ามาเว้าให้ฟังแม่นบ่ค่ะเพราะว่าบางคนนั้น บ่ได้มายืนอยู่จุดนี้ซ้ำเด้อค่ะบางคนอายุสั้นเนาะค่ะเนาะด้วยเหตุการณ์หลายอย่างแม่นบ่ค่ะป่วยเป็นไข้เนาะค่ะเนาะหรือว่าโดนอุบัติเหตุแม่นบ่ค่ะหรือว่าระบบร่างกาย บ่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะก็ อยู่บ่ได้เหิงว่างั้นเถอะปะหรือว่าถ้าอยู่ได้เหิงก็มีแต่ใช้ระบบทางการแพทย์แม่นบ่ค่ะนอนเยียวยาคืออัน รักษาตัวเองอันนั้นก็เป็นอัน อีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ก็แล้วแต่ว่าเราน่ะเลือกทางเลยเนาะค่ะเนาะบางคนก็เลือกที่ว่าอัน หมดเวลาแล้วก็ไปเร็วมาเร็วสินะคะคือว่าอันจัดการกับตัวเองเลยสินะคะก็แล้วแต่คนน่ะเลือกนะคะบางอันมันมีช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะแถวอัน ที่ว่ามันเป็นเด็กน้อยอันช่วงวัยรุ่นที่ว่าพากันชวนกันอัน ไปอัน หาพี่อันดาวเดือนนั่นนะคะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเด้อค่ะช่วงนั้นก็โอ้คนมันก็อันนั้นเนาะค่ะเนาะลูกเต้าก็ต้องใส่ใจกันแม่นบ่ค่ะเด็กน้อยพอมาเป็นช่วงที่ว่า มันเป็นตามอันช่วงอายุเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตามวัย แล้วก็อีกอย่างก็ ถ้าเราไปเจอหมู่ที่ว่าคิดแบบนั้นแม่นบ่ค่ะคิดอยากแต่ไปหาพี่เดือนกับพี่ดาวบนอันท้องฟ้านี่ก็ต้อง ยากอยู่เนาะค่ะเนาะแต่มันก็บ่แม่นทุกคนค่ะมันมีช่วงนึงเนาะค่ะหลายปีที่แล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวคือกันค่ะแต่ว่าบางคนก็อยู่ยาวนานเนาะค่ะเนาะจนโงยบ่ค่ะบ้านเฮาเพิ่นว่าจนล้มจนโงยเนาะค่ะเนาะไปตามกาลเวลาอันนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์แบบของความเกิดมาเป็นคนแม่นบ่ค่ะเอ้ยตุ๊กตาคิดแบบนี้เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาบ่เจ็บบ่ไข้อันไปตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ถ้าอายุ แม่เอ้ยตุ๊กตานี่ว่าเลยค่ะ86เด้อค่ะในย่าง87ไปตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะโงยไปตามธรรมชาติว่างั้นเถอะค่ะพันก็เป็นไข้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าบ่ได้เป็นไข้อัน หนักเนาะค่ะเนาะคือเป็นเบาหวานเป็นจังซี่นะคะแต่ว่าก็ปกติดูเพราะว่าดูแลอยู่ แต่ว่าอัน คือมันหมดอายุไขเนาะค่ะเนาะก็ไปตามกาลเวลา ขนาดนอนอัน ไปจากอันไปอันหาพี่เดือนพี่ดาวยังยิ้มอยู่เด้อค่ะ <laughs> อันนั้นก็เป็นความสุขของอัน มันหมดเนาะค่ะเนาะมันหมดอายุไขหมดลงว่างั้นเด้อปะ อ่ะ กินกาแฟกันก่อนค่ะอันนี้แวบเข้ามาก็เลยใส่ให้ฟังหน่อยนึงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของอันการดำรงชีวิตเนาะค่ะเนาะของคน เบิ่งไข่เอ้ยตุ๊กตาปอก กินเลยค่ะบ่ได้ใส่อัน เอ้ยบ่ได้เอ้ยกินเพียวๆแบบนี้นะคะเอ้ยบ่ได้ใช้อัน ใส่เกลือหรือว่าใส่ซอสใส่แต่เหลืออย่างอัน พริกทงพริกไทยบ่ค่ะเอ้ยต้มแล้วเอ้ยกินแบบนี้เลย แซ่บค่ะลางคนก็บ่กินไข่เหลืองเนาะค่ะเนาะ แต่เอ้ยตุ๊กตานี่กินหมดค่ะทั้งไข่ขาวไข่เหลืองนะคะบ่ได้เลือก ลางคนนี่เห็นแก่กินแต่ไข่ขาวค่ะก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ความเชื่อของเพิ่นว่างั้นเถอะค่ะ เพราะว่าไข่เหลืองมันมีแต่เลยสูงหลายเพราะว่ากินแต่ไข่ขาวเนาะค่ะเนาะแล้วคนก็เห็นแก้ไปเป็นถ้วยไข่เหลืองเพิ่นเอาทิ่มซะเอ้ยนี่กินหมดค่ะทั้งไข่เหลืองไข่ขาวเฮาก็กินพอประมาณเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าไปกินตั้งไปกินซินี่ค่ะ กินพอประมาณเอ้ยว่ามันกินได้หมดทุกอย่างเนาะค่ะถ้าไปอันเลยที่ว่ามันเลยเถิดเนาะค่ะเนาะมันเกินนี่มันทำให้ ชีวิตของเฮาเป็น error แม่นบ่ค่ะอันนี้มันง่ายๆเด้อค่ะ ปรัชญาของการดำรงชีวิต กินให้มันพอดีอยู่ให้มันพอดีเนาะค่ะเนาะใช้ชีวิตให้มันพอดีค่ะแล้วมันสิบ่มีแต่เกิดขึ้นถ้าบ่สบายเฮาก็ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะเว้นแต่ว่าเฮาน่ะเป็นโรคตัวที่ว่ามัน หาหมดหาหมอตรงอันเข้าทางแพทย์อันมันก็อีกกรณีหนึ่งเพราะว่าระบบร่างกายเฮามันรวนแม่นบ่คะนะมันก็ว่ากันบ่ได้มันเกิดขึ้นได้เนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ทุกคนว่างั้นเถอะปะ อะ จักเราว่าแต่ตุ๊กตานี่เว้าไปเต็กเด้อค่ะ <laughs> ถ้าคิดออกเนี่ยเว้าเด้อค่ะถ้าคิดบ่ออกก็นั่งจึงค่ะมากินนั้นไข่ต้มกับกาแฟเด้อจ้ะเด้อ คุยกันม่วนๆค่ะตามสไตล์เอ้ยเด้อค่ะ โอ้ยมีแหงกันนะ แฟนเอ้ยตุ๊กตาหันดีใจหลายน้ำหนักเอ้ยตุ๊กตาขึ้น <laughs> น้ำหนักขึ้นดีใจหลายเพราะนั้น <laughs> หน้าผ่องอ่องล่องอยู่เด้อค่ะเอ้ยก็ได้ <laughs> เอ้ยอันพี่สาวก่อนเอ้ยของเอ้ยตุ๊กตาก็ถ่ายรูปไปส่งเอ้ยพันก็ว่าดีแล้วล่ะที่น้ำหนักโตมันขึ้นนั่นมาบอกมันขึ้นแล้วดีแล้วมันบอก <laughs> หน้าผ่องอ่องล่องอยู่ แบบนี้แม่เพิ่นบอกหั่นเอ้ยแล้วคืออยากหัวค่ะ อันนี้เว้าแห้งเว้าให้ฟังแล้วค่ะเนาะอัน แบบสบายๆแฟนเอ้ยอันดีใจดีใจค่ะ <laughs> น้ำหนักขึ้นนี่มันขึ้นเลิศมันบอกหั่นโอ้ยบ่ได้เด้อว่าเอ้ยก็ได้เฮาก็ขึ้นสิเลิศเนาะค่ะเนาะไปขึ้นน้ำหนักขึ้นไหวอยู่เด้อค่ะเอ้ยก็ได้แต่เอ้ยก็ระวังตัวแล้วค่ะบ่แม่นว่าเอ้ยแต่ว่าเอ้ยก็กินเพราะเอ้ยเป็นเบาหวาน เอ้ยก็กินนั่นกินตามสไตล์เอ้ยเนี่ยบ่ค่ะ แต่ว่าน้ำหนักขึ้นเร็วเนาะค่ะเนาะเพราะเฮาใช้ยานำซินี่ค่ะ แต่ก็ดีค่ะรู้สึกดีขึ้นระบบอันทางอัน น้ำตาลน้ำเลือดกับปกติอยู่นำเกณฑ์ที่ว่าดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อัน เท้าตีนเอ้ยนะคะฝ่าตีนเอ้ยนี่ก็ย่างได้แบบปกติแต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่เด้อค่ะมันบ่แม่นว่ามันจะเซาง่ายๆเพราะระบบเฮามันรวนมาหลายปีว่างั้นน่ะปะมันนาน น้ำตาลมันขึ้นสูงเกินแล้วลิมิตมันหึงอะนะคะ ก็จักน่ะหลายอย่างแล้วก็อีกอย่างก็เฮาก็วัยคุณโซนำเนาะค่ะเนาะพูดตรงๆค่ะแต่เอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยยังเป็นอันวัยรุ่นอยู่ค่ะ <laughs> เอ้ยยังเป็นวัยรุ่นเอ้ยยังปี๊ดป๊าดเปรี้ยวเป้าอยู่เนาะค่ะตามสไตล์เอ้ยแต่กับเปรี้ยวเป้าอันไหลก็บ่ได้ค่ะเพราะก็เมื่อยคือกันแต่ว่า ใจนี่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะ <laughs> อันนี้แฮงใส่ให้ฟัง แฟนนี่หั่น โอ้ย ดีเจอขนาดค่ะ น้ำหนักขึ้นนี่ โอ้ย เพิ่นนั่นชอบ เพิ่นว่าแต่ก่อนนั้นมันจ่อยเกินเนาะค่ะเนาะ มันจ่อย จ่อยแล้วมันบ่แม่นว่าจ่อยแล้วมันน่ะเป็นหุ่นดี อันนั้นบ่แม่นเด้อค่ะ จ่อยขี้โรคอะนะค่ะ เป็นแข็งยิ่งอยู่ อัน เป็นคือคนบ่มีแฮงอะนะค่ะ มันเลยเป็นอัน เพิ่นก็เป็นห่วงเฮาเนาะค่ะเนาะ ตัวเอื้อยตุ๊กตานี่ก็เป็นห่วงตัวเอง ก็ดูแล ก็น้ำหนักขึ้นก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อยอันดูแลไปแม่นบ่ เฮาก็ปรับระบบอาหารอันเถอะ ของเอื้อย เอื้อยก็ตามสไตล์เอื้อยตุ๊กตาเนี่ยบ่ค่ะ กินหลายก็บ่ได้เด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ กินน้อยก็บ่ได้ค่ะ กินพอดีพอดี กินหลายก็น้ำตาลขึ้นเนาะค่ะเนาะ ต้องใช้ยาปรับว่างั้น แต่ว่าเอื้อยก็มียาปรับอยู่คุมค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องรู้ว่าเฮาน่ะเบิ่งตัวเอง ผู้เจ้าสิเหลือสินี่ค่ะ บ่แม่นว่าไปกินซี้ซั้วนี่ก็บ่ได้ค่ะ กินซี้ซั้วนี่บ่ได้ ปวดหัวตึ๊บ เป็นอันนั้นแล้วก็น้ำตาลขึ้นก็เพี้ยน้ำตาลน่ะลงก็ โอ้ย มานั่งอันดื่มน้ำเป็นลิตรๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นลิตร เพี้ยเฮาน่ะเยี่ยวออกว่างั้นเถอะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ใช้คำนี้เด้อค่ะเด้อ เพราะมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าผู้ใดเป็นนั้นแบบสภาพเอื้อยก็อาจสิคิดออกเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดยังบ่ได้เจอก็บ่เป็นเตอค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเจอแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีเนาะค่ะเนาะ เพราะมันบ่แม่นโรคร้ายแรง โรคอันการเป็นเบาหวานนี่มันสามารถที่ว่าน่ะอยู่อันยาวนานได้เนาะค่ะเนาะ แต่ขอเฮาดูแลตัวเองแค่นั้นแหละค่ะ บ่เฮาไปเป็นโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นขึ้นมาว่างั้นเถอะปะ นั่น เว้าแต่เหลือให้ฟังค่ะนี่ <laughs> อ่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ เว้าไปเว้ามากาแฟก็หมดถ้วยจนได้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ คุยกันก็เหิงอยู่เด้อค่ะ เกือบ 15 นาทีละ อ่ะ เซาค่ะ บัดนี้ก็ได้ เพราะมันเป็นคลิปกาแฟง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าคุยเหิงกันมันก็ยืดเยื้อว่างั้นเถอะปะ มันสบายๆ กันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามานั่งกินกาแฟกับเอื้อยค่ะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ได้ยินเสียงเราโม้ภาษาญ้อให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คันบ่มีเรื่องเว้าก็นั่งจึงค่ะ อ่ะ ก็ทุกบ้านมีแต่ความสุขความโชคดี มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใส ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆ เนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพ ผู้ใดบ่ได้งานก็หื้อได้งานทำว่างั้นเถอะปะ มีอันรายได้มันจั่งสบายใจเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ มาแฮงเอื้อยตุ๊กตาพาฝันแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าเราน่ะอัดลงช่วงเหลือเด้อจ้ะเด้อ เอา สวยแด่ อันเศร้าแด่ก็ตามสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ